มีนักปรัชญาชาวอเมริกันคนหนึ่งเป็นนักคิดที่มีชื่อเสียงมากเสียชีวิตไปได้หลายสิบปีแล้วแกเป็นคริสนะและมีบทสวดบทหนึ่งที่มีชื่อมากแล้วก็เป็นบทสวดที่ ให้ข้อคิดที่ดีนะสำหรับคนทั่วไปไม่เฉพาะชาวคริสต์ถึงแม้จะเป็นบทสวดภาวนาถึงพระเจ้าเป็นบทสวดสั้นๆนะสามบรรทัดคือเขาภาวนาถึงพระเจ้าว่าขอให้ข้าพเจ้ามีความสงบในการยอมรับสิ่งต่างๆ ที่ข้าพเจ้าเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วขอให้ข้าพเจ้ามีความกล้าในการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงได้แล้วขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาในการแยกแยะความแตกต่างของสองสิ่งนี้หมายถึงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ ถ้าเราใคร่ควรดูนะมันมันให้ข้อคิดที่ดีเป็นการเรียกว่าสรุปรวบยอดโจทย์ที่สำคัญของชีวิตนะโจทย์ที่สำคัญของชีวิตเนี่ยประการแรกคือว่า <t ell ises> ในชีวิตของ <ıt! S 1> ทุกคนเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอยู่สองอย่างปัญหาที่เปลี่ยนแปลงได้หรือแก้ไขได้กับปัญหาที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้หรือแก้ไขอะไรไม่ได้เรื่องเราจะพูดว่าเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงนในชีวิคนเราเนี่ยมันก็มีแค่สองอย่างนะเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้ กับเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรไม่ได้นี่คือโจทย์ข้อแรกนะโจทย์ข้อที่สอคือว่าเราควรทำอย่างไรกับเหตุการณ์เหล่านี้เรโนไนเบอร์นี่แกก็บอกว่าเนี่ยสำหรับสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เราควรยอมรับนะด้วยใจสงบส่วนสิ่งที่ เปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะเราควรมีความกล้าในการเปลี่ยนแปลงสองสิ่งเนี่ยที่ก็พูดมาเนี่ยนะจะว่าไปแล้ก็เป็นหลักนะในการดำเนินชีวิตของคนเราเลยก็ว่าได้เพราะว่าในเมื่อคนเราจะต้องเจอกับ เหตุการณ์ปัญหาหรือความทุกข์ที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้หรือทำอะไรไม่ได้เลยมันก็คงไม่มีอะไรดีกว่าการยอมรับเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรไม่ได้มันเช่นอะไรบ้างนะนเช่นความตายเนี่ย ไม่มีใครหนีความตายพ้นและไม่ไช่แค่ไม่ใช่แค่ความตายของเรานะความตายของคนที่เรารักด้วยก่อนที่ความตายจะมาถึงตัวเราก็ต้องเจอความตายที่เกิดกับคนที่เรารักญาติผู้ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงคนรักลูกหลานมันเปลีป่ยนแปลงไม่ได้ตรงที่ว่าเมื่อตายไปแล้วเนี่ยนะ ให้ฟื้นคืนมาก็ไม่ได้แล้วก็มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ตรงที่ว่าไม่มีใครหนีพ้นนอกจากความตายคนที่เรารักหรือคนที่ใกล้ชิดคนรู้จักแล้วในความสูญเสียของรักเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างที่สูญเสียไปแล้วนี่มันก็เอากลับมาไม่ได้นะเสียแล้วเสียเลยนะเช่นไฟไม้บ้านหรือว่าของรักที่พ่อแม่มอบให้เป็นมรดกสูญหายไปหรือที่จริงแม้แต่ทรัพย์สินหลายอย่างที่ถูกขโมยไปหรือ สูญเสียไปเนี่ยหลายอย่างก็เอากลับคืนมาไม่ได้นะซึ่งมันก็ยากกันนะที่เราจะรู้ว่าอะไรบ้างที่หายไปแล้วเอากลับคืนมาได้อะไรที่หายไปแล้วเอากลับคืนมาไม่ได้อะไรที่หายไปแล้วกลวกับคืนได้ก็ต้องขนขวายหามาหรือคนหายเจอ แต่ถ้าเรารู้ว่าอะไรที่มันหายไปแล้วไม่มีทางเอากลับคืนมาได้ถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราคงไม่เสียเวลาไปหาไปค้นหาสิ่งที่ทำได้ประการเดียวคือทำใจยอมรับเรื่องตรงนี้ก็เป็นเรื่องยากนะว่าเราจะรู้ได้ไงว่าของที่หายนี่อะไรบ้างที่มันมีโอกาสที่จะหาเจออะไรบ้างที่ไม่มีโอกาสที่จะหาเจอ ไม่ใช่ไม่ต้องอื่นไกลนะของที่ตกลงน้ำในสาเนี่ยตกลงน้ำในสาเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยนะว่าถ้าง,งมแล้วจะเจอเปล่างมด้วยเครื่องไม้เครื่องมือที่มีอยู่นะถ้าเราล่วงงมแล้วไม่เจอเราก็คงไม่ทำไม่เสียเวลาตั้งแต่แรกแต่เราไม่รู้ไนงะเราก็ต้องลองงมก่อน แต่บางครั้งเราเพราะว่างมไปแล้วมันก็สูญเปล่าเสียเวลานอกจากของที่สูญหายไปแล้วนะมันก็ยังมีอีกหลายอย่างนะบางอย่างก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่ว่ามันก็เป็นปัญหาที่สร้างความทุกข์ให้กับคนเราไม่มากก็น,น้อยเช่นสอบตกเนี่ยนะสอบตกเนี่ยมันแก้ตัวได้ก็จริงนะแต่ว่า ไอ้ที่สอบไปแล้วเนี่ยแล้วตกเนี่ยมันจะให้มันกลายเป็นสอบได้นี่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยหรือที่ง่ายคือรถติดนะรถติดบนทางด่วนอาจจะเป็นเพราะมีอุบัติเหตุข้างหน้าหรือเพราะว่าฝนตกทางลื่น พวเราก็รู้เว่ไหเารถติดเนี่ยนะเราทำอะไรไม่ได้เลยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยเมืเจอเหตุการณ์แบบนี้ควรจะทำอย่างไงนิเบอร์ก็บอกว่าเนี่ยก็ให้ยอมรับยอมรับซะแต่การยอมรับไม่ใช่เรื่องง่ายนะอาจจะยอมรับด้วย เหตุผลแต่ว่าใจมันไม่ยอมอะเอาแค่ง่ายงารถติดเนี่ยนะแล้วก็ยอมรับนะมันติดแต่ใจมันไม่ยอมรับอะมันก็เลยกังวลวิตกตรงนี้แหละนะที่เขาขอให้พระเจ้าเนี่ยมอบความสงบให้กับเขาคือยอมรับมันได้ด้วยใจสงบคนเราเนี่ยถ้าว่าสามารถยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ด้วยใจสงบนี่ อ้ยความทุกข์มันลดไปเยอะเลยนะเพราะบางครั้งเนี่ยเราก็โศกเศร้าเมืเ่อคนรักตายจากไปหรือบางทีไม่ได้ตายจากไปนะแต่ว่าป่วยด้วยโรคร้ายที่รักษาไม่หายโรคร้ายที่รักษาไม่หายเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เราทำอะไรไม่ได้หมายความว่าสุดท้ายก็ตายสถานเดียว แต่หลายคนก็ทำใจไม่ได้นะยิ่งเป็นโรคร้ายที่เกิดขึ้นกับตัวเองด้วยแล้วเนี่ยโอ้มันทำใจยากมากแม้จะรู้ทั้งรู้นะว่ามันทำอะไรไม่ได้แต่มันก็ยอมรับไม่ได้หรือถึงยอมรับได้ก็ยอมรับแบบยอมรับด้วยเหตุผลแต่ใจมันไม่ยอม มีคนถามว่าเป็นอะไรก็บอกว่าเป็นมะเร็งแต่ว่ามันยังเศร้าอยู่ข้างในมันก็ยังมีความเครียดอยู่ข้างในก็เหมือนกับคนรักตายจากไปเนี่ยก็ยอมรับได้นะว่าเขาตายไปแล้วใครถามก็บอกาตายไปแล้วพ่อตายไปแล้วลูกตายไปแล้วสามีตายไปแล้วอันนี้เรียกว่ายอมรับแต่มันไม่ได้ยอมรับอย่างเต็มร้อยนะเพราะว่าลึกๆก็ยังเศร้า มีพี่หญิงคนหนึ่งนะมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนที่รักครอบครัวมากก็ดูแลครอบครัวอย่างดีเป็นแฟมิลี่แมนแล้ววันหนึ่งก็ป่วยภระยะรยาคิดว่าคง,งป่วยไม่มากก็ไม่ได้ขวนขวควอะไรเท่าไหร่แต่สุดท้ายเนี่ยเพราะว่าเป็นโรคร้ายนะ มะเร็งมัเป็นมะเร็งตับแล้วมันก็ลามเร็วมากนะไม่กี่ไม่กี่อาทิตย์เนะี่ยก็เสียชีวิตฝ่ายหญิงนี่ทำใจไม่ได้นะรู้ทั้งรู้นะว่าสามีตายไปแล้วแต่ทันใจไม่ได้ทุกวันก็ยังทำอาหารให้สามีกินเอามาวางไว้ตรงโต๊ะที่สามีนั่งเป็นประจำ แล้วก็โทรศัพท์ไปที่เบอร์สามีเพื่อจะได้ฟังเสียงที่อัดเอาไว้มันมีเครื่องอัดเครื่องตอดอัลซลิกแมชชีนอยู่ในเครื่องอยากได้ยินเสียงสามีทุกวันทุกวันเสมมอัก็ว่าเขายังมีชีวิตยอยู่แต่แน่นอนนะก็เป็นการยอมรับแบบ ทำใจไม่ได้ก็เศร้าเศร้าเสียใจไม่เป็น,ไม,ปนไม่เป็นผู้เป็นคนเท่าไหร่อาจจะว่าไม่ค่อยรู้เนือ้อรู้ตัวเลยเพราะถ้ารู้เนอรู้ตัวก็คงจะไม่ทำอย่างนั้นอันอย่างนี้เรียกว่ายอมรับแบบไม่เต็มที่นะเพราะาถ้ายอมรับอย่างสมบูรณ์เนี่ยมันก็คือมันก็จะเกิดความสงบ จริงๆแล้วในทางพุทธศาสนาเนี่ยนะถ้าหากยอมรับได้อย่างแท้จริงเมื่อไหร่มันก็เกิดความสงบเมื่อน,นั้นแต่ว่าถ้ายังยอมรับแค่ยอมรับด้วยหรือในระดับเหตุผลเนี่ยมันก็ยังมีความเศร้าโศกมีความคับแค่มีความวิตกกังวลซึ่งตรงนี้แหละเป็นที่หมายาความทุกข์ของผู้คนเพราะนั้นเนี่ยถ้าว่าสามารถจะยอมรับได้ดใจสงบเนี่ยว่ามันจะช่วย ลดความทุกข์ไปได้เยอะไม่ต้องอะไรยอมรับรถติดได้โดยใจสงบนะเพื่อนไม่มาตามนัดหรือว่าเพื่อนเขาติดเขามาไม่มาตามนะัดเพราะรถติดนะก็ยอมรับได้ชีวิตมันก็จะสงบขึ้นเยอะเลยมันจะมีความสุขขึ้นมา วนธีทำยังไงเนี่ยคนเราถึงจะยอมรับเหตุการณ์ต่างๆโดยพ่อที่เหตุเหตุการณ์ร้ายแรงด้วยใจยสงบได้เนี่ยในทางพุทศ,ศาสนาท่านก็บอกว่าเนี่ยมันต้องมีปัญญามีปัญญาที่เห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเองมีปัญญามากพอที่จะตระหนักถึงความไม่เที่ยงของสรรพสิ่งที่ไม่อาจจะบังคับบัญชาได้คือเข้าใจเรื่องไตรลัก เข้าใจจนไม่ยึดติดถือมั่นดังนั้นเนี่ยเมื่อของหายสูนย์หายมันก็ไม่เศร้าโศกเสียใจยอมรับได้แต่โดที่มีความยึดติดถือมั่นนะแม้มันจะรู้ว่าของสูนย์ไปแล้วคนรักตายจากไปแล้วแต่มันยังเศร้าโศกใจมันยังไม่ยอมรับเพราะยังมีความยึดติดผูกพันอยู่ ต่เมื่อเนี่ยมีปัญญาเห็นชัดนะว่ามันไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้ไม่ว่าจะเป็นคนรักของรักหรือแม้กระทั่งร่างกายนี้ถึงเวลาเจ็บป่วยก็ก็ยอมรับได้ไม่โวยวายตีโพยตีภายยรอว่าตายอะไรเลยแม้กทั่งเวลาแก่เนี่ยนะความแก่ก็เป็นสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ได้แต่ชะลอ บางคนก็รู้ว่าตัวเองแก่แต่ไม่ยอมรับใครมาเรียกป้าเรียกลุงนี่โกรธใครไม่เรียกว่าคนแก่นี่ก็ไม่พอใจนี่แสดงว่ายังไม่ยอมรับเพราะยังมีความยึดติดถือมั่นในรูปยึดติดถือมั่นในความในร่างกายในความหนุนความสาวแต่ถ้าเกิดว่าใจเนี่ยมันคลายความยึดติดถือมั่นเพราะเห็นเข้าใจในเรื่องตรลัก มันก็จะวางได้พอวางได้มันก็ยอมรับได้เหมือนกับนางกีสาโกตมีเนะียที่เคยเสียลูกแล้วยอมรับไม่ได้ยอมรับไม่ได้ขนาดที่เรียกว่าไม่ยอมเชื่อว่าลูกตายแล้วอุ้มศพลูกเพื่อให้ใครต่อใครช่วยปลุกให้ฟื้นอันนี้เรียกว่าไม่ยอมรับแบบปฏิเสธร้อยเปอร์เซ็นเลยแต่ตอนหลังก็ยอมรับได้นะเพราะว่าเห็นใครๆเขาก็เสียลูกบางใครๆก็เสียคนรักใครๆก็เสีย พ่อเสียแม่ไม่มีใครที่ไม่เคยเสียคนรักก็เริ่มยอมรับได้ยอมรับได้ว่าลูกตายไปแล้วเอาลูกเอาศพลูกไปไปฝังในสุสานในปา่าช้าแต่ก็คงยังมีความโศกเศร้ามีความอาลัยอยู่จนกระทั่งผู้จาาจะแสดงธรรมให้นางได้ลดหรือสมบัติซึ่งความยึติดถือมัน่นนะ ให้เห็นโทษของความยึดติดถือมั่นนะว่าเนี่ยมันเหมือนกับน้ําป่าที่พัดพาผู้ที่หลับไหลแล้ความตายก็พัดพาผู้ที่ลหลงไหลในลูกในทรัพย์เหมือนน้าป่าที่พัดพาผู้ที่หลับไหลไปฉะนั้นพน,นางเห็นโทษของความยึดติดถือมั่นเนี่ยเกิดปัญญาขึ้นมาก็ไม่มีความเศร้าโศกเสียใจหลงเหลืออยู่เลย เรียกว่ายอมรับได้อย่างเต็มร้อยเพราะว่าในสุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันอันนี้แสดงว่ายอมรับความจริงได้เต็มร้อยเป็นการยอมรับด้วยใจสงบแต่คนเรากไ็ไม่ต้องเป็นพระโสดาบันที่ยอมรับได้ด้วยใจสงบนะคนที่ฝึกมาอย่างคนที่ฝึกมาเข้าใจความจริงของชีวิต ก็จะยอมรับได้ง่ายทั้งยอมรับด้วยหัวหรือเหตุผลแล้วก็ยอมรับด้วยใจเพราะมีปัญญาเห็นความจริงของชีวิตของโลกเป็นเช่นนั้นเองแต่ถ้ายัางไม่มีปัญญาอย่างน้อยมันก็ยังมีช่องทางให้เรายอมรับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ก็คือการมีสติเนี่ย มีสติโดยเพราะสัมมาสติที่ทำให้เราเนี่ยเห็นไม่เข้าไปเป็นเมื่อมีความสูญเสียมีความเศร้าโศกเกิดขึ้นก็เห็นไม่ค่อยไปเป็นเมื่อมีความคับแคนเกิดขึ้นโกรธก็เห็นไม่คข้ยไปเป็นแล้วก็รู้ที่จะทำใจวางใจเป็นกลางนะ,ะ่ที่ครูบาอาจารย์ใช้คำว่ารู้ซื่อ ไอ้รู้ซื้อเนี่ยมันเป็นวิชาที่สำคัญมากเนะสำหรับปุถุชนเนี่ยเพราะมันทำให้เราเนี่ยสามารถยอมรับสิ่งต่างๆได้ด้วยใจสงบที่ได้ก็ยอมรับความคิดและอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยใจที่เป็นกลางเพราะว่าไม่ผักใสไม่กดข่มมันนะพอยอมรับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในใจได้ ต่อไปมันก็จะยอมรับเหตุการณ์หรือสิ่งที่มากระทบใจได้จริงๆแล้วเนี่ยการยอมรับยอมรับด้วยใจสงบเนี่ยมันไม่ควรจะใช้กับเฉพาะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะแม้กระทั่งสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้แต่ว่ามันไม่ถูกใจเราเนี่ยเราก็ควรจะฝึกให้ยอมรับได้ของบางอย่างมันปัญหาบางอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้นะ แต่ตาใดที่มันย่อยเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะรักษาใจสงบได้อย่างเช่นเสียงดังจากเพื่อนบ้านเนี่ยที่จริงมันก็เปลี่ยนแปลงได้นะไปบอกเขาให้หยุดส่งเสียงหรือเสียงหมาเห่าเราก็เปลี่ยนแปลงได้นะลงไปแล้วก็ไปสั่งให้มันหยุดเห่าถ้ามันเชื่องนะแต่ระหว่างที่มันยังไม่หยุดเห่าระหว่างที่ยังมีเสียงจากเพื่อนบ้านเนี่ย ตาได้ที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกใจเนี่ยเราก็สามารถฝึกใจให้ยอมรับด้วยใจสงบได้ที่จริงเราต้องฝึกมาถึงขั้นนี้ด้วยนะไม่ใช่รอว่าเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วเราถึงจะยอมรับด้วยใจสงบแม้จะเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่ามันไม่ถูกใจเราเราก็ต้องฝึกที่จะยอมรับมันได้ด้วยใจสงบอากาศร้อนก็เปลี่ยนแปลงได้เปิดพัดลมแต่ตาได้ที่ยัง ยังไม่ได้เปิดพัดลมอากาศยังร้อนอยู่เราก็ไม่ทุกข์เรายอมรับมันได้โดยใจสงบก็คือว่าร้อนแต่กายนะแต่ว่าใจสงบเย็นยุงกัดนะยุงมารบกวนเราก็ลองเปลี่ยนแปลงได้หาอะไรมาฉีดนะหรือว่าเอาพัดลมมาเป่าแต่ตราบใดที่ยังไม่ยังไม่ได้ทำอย่างนั้น เราก็สามารถจะรักษาใจใสงบไดนะ้เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นมันก็จะเป็นการซ้ำเติมจิตใจให้ทุกข์นักปฏิบัติเนี่ยควรจะฝึกตรงนี้ด้วยนะฝึกให้ยอมรับสิ่งต่างๆได้ด้วยใจสงบเมื่อเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่มากระทบหรือ ทำมารวมความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจอันถ้าเราฝึกจนสามารถจะยอมรับสิ่งต่างๆด้วยใจสงบเนี่ยถึงเวลาเจอทุกข์ที่รุนแรงที่ชนิดเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เราก็ไม่ทุกข์นะแต่ถ้าเราไม่เริ่มฝึกตั้งแต่รับมือกับสิ่งที่ไม่ถูกใจ ไปคิดแต่จะไปเปลี่ยนแปลงมันด้วยการไปสั่งให้เพื่อนบ้านหยุดส่งเสียงหรือไปสั่งให้หมาเหา่าหรือคิดจะเปลี่ยนแปลงสิ่งภายนอกเช่นเปิดพัดลมเอายามาฉีดเราก็จะไม่ได้ฝึกใจเลยพอเราไม่ได้ฝึกใจแม้แต่เรื่องเล็กน้อยพอเจอเรื่องใหญ่เจอเหตุการณ์ความสูญเสียพัดพรากที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หรือเจอความเจ็บป่วยที่รักษาไม่หายถึงตอนนั้นเนี่ยมันจะยอมรับได้ยังไงไม่ต้องเกิดจาต้องยอมเกิดความเศร้าโศกเกิดความโกรธแค้นเกิดความวิตกกังวลกระสับกระส่ายทุรนทุรายโวยวายตีโพยตีพายถ้าเราไม่เริ่มจากสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้แต่ว่ามันไม่ถูกใจเราเราจะไปรับมือกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ได้อย่างไร อันนี้ข้อที่สองก็สำคัญนะอะไรที่เปลี่ยนแปลงได้เนี่ยเราก็ต้องมีความกล้าที่จะเปลี่ยนหรือกล้าที่จะทำหลายครั้งเนี่ยเราไม่กล้านะทั้งที่มันเปลี่ยนแปลงได้ไม่กล้านี้ก็อาจจะมาถึงกลัวล้มเหลวกลัวคนไม่เห็นด้วยกลัวเสียเวลาที่จริงเนี่ย สิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้นี่ยนอกจากต้องใช้ความกล้าแล้วต้องมีความเพียรด้วยเช่นเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้นะแต่หลายคนไม่กล้าไม่กล้าหรือถึงกล้าแต่ว่าไม่มีความเพียรน,นะกลัวลําบากลกลัวเหงากลัวล้มเหลวก็เลยเปลี่ยนแปลงตัวไม่ได้สักที ดังนั้นความกล้านี่ก็สําคัญแต่ว่าจริงๆแล้วคงไม่พอมันต้องมีต้องอาศัยความเพียรพยายามด้วยแล้วที่สําคัญนะที่เขาที่เขาได้พูดในประการที่สามเนี่ยก็คือปัญญาปัญญาในการแยกแยะสองสิ่งเนี่ยคือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้อันนี้สําคัญนะ คนเราถ้าหากว่ามีปัญญาแยกแยะได้นี่มันมันช่วยแก้ปัญหาไปได้เยอะเลยนะยกตัวอย่างง่ายๆนะคนป่วยหนักเนี่ยาว่าเรารู้นะเรานี่หมายถึงหมอพยาบาลหรือผู้ดูแลถ้ารู้นะว่าผู้ป่วยคนนี้เนี่ยยังไงก็รักษาไม่ได้คือตายแน่เราก็จะไม่ใช้วิธีการยือ้อหรือว่าทำทุกอย่างเจาะคอ,อปั๊มหัวใจ เนะจาะคอใส่ท่อปั้มหัวใจพาเราจะไม่ทําอย่างนั้นนะเพราะเรารู้ว่าทําอย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีป,ประโยชน์มีแต่สร้างความทุกข์ให้กับเขาเราก็จะใช้วิธีนี้นคือว่าให้การดูแลแบบประกับประคองแต่ปัญหาคือมันบอกได้ยากนะว่าคนไข้รา,ายไหนเนี่ยที่ถ้าทุ่มเทไปเต็มที่แล้วหายแม้ต้องเจ็บตัวต้องพา ต้องฉายแสงเต็มที่แต่ในบางรายทําอย่างนั้นไปก็ไม่มีประโยชน์ตายอย่างเดียวในเมื่อเขาจะต้องตายแล้วเนี่ยไปทรมาก,ก็ทําไมไปสร้างความทุกข์ทรมานให้กับเขาทําไมเราคงไม่ทำนะถ้าเรารู้ว่าเขาตายแน่แต่เราไม่รู้เนี่ยเพราะเราไม่มีปัญญามากพอที่จะแยกแยะได้ว่ากรณีไหนที่ทำเต็มที่แล้วมีสิทธิ์รอด กรณีไหนทำเต็มที่แล้วยังไงก็ไม่รอดบางทีคนที่ป่วยเป็นเด็กนะโหพ่อแม่ก็อยากจะให้ลูกนะมีชีวิตรอดก็ทำทุกอย่างเลยที่ลูกล,ลูกบอกไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแม่ก็พ่อก็ยังไม่ยอมเพราะคิดว่าจะรักษาลูกหายสุดท้ายพอลูกตายพ่อแม่ก็เศร้าเสียใจว่าลูงงี้เนี่ย ไม่ต้องสร้างไม่ต้องทําอะไรกับลูกหรอกให้ลูกได้ไปเที่ยวทะเลให้ลูกได้ไปใช้ช่วยช่วงสุดท้ายอย่างมีความสุขด,ดีกว่าพ่อแม่บางคนก็เสียใจเพราะเหตุน,นี้อันนี้เพราะอะไเพราะไม่รู้ไนี่ว่ามีกรณีไหนนะที่ทําเต็มที่แล้วหายมีกรณีไหนที่ทําเต็มที่ยังไงก็ไม่หายถ้าเรารู้แบบนี้เนี่ยเราก็ไม่จะไปสร้างความทุกข์ให้กับคนไข้ หรือเราจะทําเต็มที่แล้วก็หายก็ถือว่าคุ้มที่จริงมันมีอีกเยอะนะปัญหาหลายอย่างนี้ถ้าเรารู้ว่ามันแก้ได้เนี่ยมันก็จะง่ายแต่บางทีเราไม่รู้อย่า <c oughs> งเช่นกรุงเทพเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยอีกยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยสี่สิเปอร์เซนตของพื้นที่จะโดนน้าทะเลท่วมไม่ใช่น้ําฝนนะน้ําทะเล อันนี้บางคนเนี่ยคิดว่าเอ้ยมันป้องกันได้ป้องกันไม่ให้น้ําทะเลท่วมก็ทุ่มเทเข้าไปใหญ่ทุ่มเทเงินหมื่นล้านแสนล้านถ้าเกิดว่ามันแก้ได้นะอ้าวก็โชคดีไปแต่ถ้าเกิดแก้ไม่ได้เนี่ยมันก็คือความสูญเปล่าแต่ถ้าเรารู้ว่าแก้ไม่ได้นะเราก็ย้ายเมืองดีกว่าแต่ว่าเราไม่รู้เนี่ยว่าเราไม่มีความไม่มีปัญญามากพอที่จะรู้ว่าจริงๆมันป้องกันน้ําทะเลไม่ให้ท่วมกรุงเทพได้หรือเปล่า แต่บางคนบอกว่าป้องกันได้ก็ทุ่มเทเข้าไปทุ่มเทเงินเป็นแสนล้าน,ล,าน,ล,านล้านเข้าไปแต่ถ้ามันแก้ไม่ได้ก็คือศูนย์เปล่าแต่ถ้าเรารู้ว่ามันแก้ไม่ได้นะย,ย้ายเริ่มย้ายเมืองกตั้งแต่ตอนนี้มันก็ยังมันก็จะช่วยทําให้ลดความสูญเสียไปได้เยอะในภายภาคหน้านี่คือโจทย์ที่เราไม่รู้เพราะนั้นเนี่ยเนบเบอร์ก็เลยบอกนะขอขอภาวนาจากพระเจ้านะให้มีปัญญารู้ ว่าอะไรที่มันแก้ได้อะไรที่มันแก้ไม่ได้แต่สา,าชาวพูดเราอย่าพึ่งพระเจ้าไม่ได้นะก็ต้องพึ่งสติปัญญาของตัวหรือว่าร่วมมือกันค้นหาช่วยกันระดมสมองเพื่อหาทางออกว่าตัวลงโจทย์เนี่ยมันคืออะไรมันแก้ได้ไหมหรือแก้ไม่ได้จริงๆไม่เฉพาะเรื่องใหญ่เรื่องโตนะบางทีเรื่ององ,ง่ายๆนะเช่นสามีภรรยาเนี่ย บางคนบอกว่าอยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแยกกันดีกว่าแต่บางคนบอกว่ามันยังปรับกันได้เนะี่ยังปรับยังปรับนิสัยใจคอกันได้นะสามารถจะอยู่กันได้นะแต่บางคนอยู่ไปปรากฏว่ากับแย่ลงทั้งคู่เลยบางทีถึงกับฆ่ากันเองก็มีบางคนบอกว่าลูกนี้นะอย่ากันไปดีกว่าแต่นี่คือสิ่งที่เราไม่รู้ไงเพราะบางคนคิดว่าอยู่ไป อาจจะเวิร์กก็ได้อาจจะอยู่ด้วยกันได้กลายเป็นคู่รักที่เกื้อกูลกันก็ได้อันนี้คือปัญหาเป็นเป็นปัญหาเป็นโจทย์ใหญ่ของชีวิตนะที่มันต้องอาศัยปัญญาในการแยกแยะเล้วะถ้าเรามีปัญญานี้มันก็ช่วยได้แต่ถ้าเรามีปัญญานี้ก็ไอสิ่งที่เราทำไปอาจจะล้มเหลวก็ได้หราจะเกิดโทษตามมา อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะ